มีบาดเจ็บด้วยฮะแล้วตอนนี้แบบว่าสุขภาพจิตไม่ดีเลยครับ
อืม
แล้วเขาเสียใจมาก
อืม
นะครับเขาเสียใจมากๆจริงๆวันนี้หมอก็ยังไม่ให้ออกนะ
ค่ะ
แต่เขาอยากจะมาคารวะศพ นะครับเขาอยากมาตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้ว
วันนี้น้องมาแล้วน้องได้พูดอะไรบ้างครับพี่
น้องพูดอะไรไม่ออกครับมันอยู่ข้างในครับ
อืม
แต่ตั้งใจมาจริงฮะตั้งใจมาเคารพศพแล้ว คิดว่าครอบครัวผมก็ เต็มที่ฮะงานนี้ผมเต็มที่เลยครับนะฮะก็หมอเช็คสมองไปแล้วเช็คสมองไปแล้วนะครับเช็คสมองไปแล้วแล้วก็ช่วงหน้าอกด้วย แล้วก็เข่าเขาตอนนี้ยังเดินกระเพกอยู่ครับเราก็เสียใจทั้งสองครอบครัวนะครับนะครับผมก็เสียใจแทนครอบครัวพี่เขาด้วย นะครับนะไม่มีครอบครัวไหนสบายใจเลยครับครอบครัวผมก็ นอนไม่หลับ
ค่ะ
เครียด ทำงานไม่ได้ผมลางานหมดเลย
ค่ะ
ลางานหมดเลยแล้วก็ workpoint ก็ให้ลาเพราะว่าตอนนี้สุขภาพจิตผมไม่ดีเลย
ค่ะ
นะฮะ
พี่โหน่งคะเห็นบอก
ต้องขอบคุณ workpoint ด้วยฮะ
ค่ะพี่โหน่งคะ
คือจริงๆต้องทำงานเขาก่อนแต่ มันเป็นเรื่องส่วนตัวผมเองนะไม่เกี่ยวกับบริษัทผม
อืม
นะครับ
พี่โหน่งค่ะพี่โหน่งคะเห็นว่าพี่โหน่งจะช่วยออกค่าดูแลของครอบครัวของอีกฝ่ายหนึ่งด้วย
ครับผม
ค่ะ
ครับครับก็ก็เดี๋ยวเราคุยกันอยู่แล้วฮะจบงานนี้เราก็คุยกันอยู่แล้วแต่เรื่องกฎหมายก็เป็นหน้าที่ของตำรวจเขาใช่ไหมครับนะฮะแต่เรื่องดูแลดูแลอยู่แล้วครับนะฮะก็ยินดีครับยินดีช่วยเหลือเลยครับนะยินดีครับ